ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เพื่อกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ กายวาจาใจของเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็น ภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ เอาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย พอกายสบายใจสบายก็ง่ายนิดเดียว การที่ใจจะไปรวมหยุดนิ่ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ กายของเราก็ง่าย เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาทีนะจ๊ะ ปรับทั้งร่างกายและจิตใจ ให้สบายสบาย อย่ามองข้ามกันไปนะจ๊ะ ต้องสบายสบาย หาจุดสบายให้เจอนะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยๆรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆน้อมใจไว้ตรงกลางกาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆอยู่ที่บริเวณกลางท้องเรานะจ๊ะ เอาใจของเราไปแตะเบาๆไปหยุดไปนิ่ง อย่างนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้านี้เนี่ย ตั้งแต่ตักบาตรเรื่อยมา ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสามเณร ผู้ประพฤติธรรม บุญที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา ทุกๆบุญนะจ๊ะ มารวมเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใส บริสุทธิ์ เราด้วยความใสของเพชร ใสๆเพชรที่ต้องแสงที่ใสๆอย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกระจก กระจกเงาที่เราส่องเงาหน้านะจ๊ะ หรืออย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆกลมรอบตัว อยู่กลางท้องของเรา ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆนะลูกนะ นึกเบาๆนึกสบายๆแตะเบาๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ แต่ความจริงดวงบุญนี้ใสมาก ใสเกินกว่าความใสใดๆในโลก สว่างกว่า ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น ไม่จ้าตา มีแต่ความสุขความสบาย เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เป็นดวงบุญใสๆให้ใจเราแตะอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆได้ความปลื้มปิติ ในทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ให้ใจใส ใจสบาย ใจใสใส ใจสบายสบาย เพราะ ทรัพย์แต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าเราจะหามาได้เนี่ย มันยาก ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว การบังเกิดขึ้นของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยาก ต้องใช้เวลายาวนานทีเดียว การบังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ของพระศาสนาก็ยาก สิ่งที่ยากทั้งหลายได้มารวมกันแล้วนะ ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ทำน้อยต้องได้บุญมากๆทำมากต้องได้บุญเยอะๆให้ไปดึงดูดสมบัติจักรพรรดิให้ได้ ให้ดึงดูดทรัพย์ภายนอกและภายในให้ได้ ทั้งโลกิยทรัพย์ ทั้งอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกภายในนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นให้ใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆถ้าใจจะฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราก็ประคองใจ ในบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง เราก็จะต้องไม่ลืมนึกถึงดวงใสๆดวงบุญใสๆที่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าใจจะใสสะอาดบริสุทธิ์ ประคองไปเรื่อยๆนะลูกนะ ส่วนใครที่คุ้นกับองค์พระ จะเอาใจแตะไปที่กลางองค์พระก็ได้ แต่ต้องง่ายๆต้องสบายๆอย่างที่เราเคยทำมา ที่เราคุ้นเราเคยแล้วเราก็ชิน ในการที่แตะไปที่กลางองค์พระ แตะไปเบาๆเรื่อยๆอย่างสบายๆเดี๋ยวองค์พระก็จะใสเองชัดเอง สว่างเอง แล้วก็จะขยาย ใหญ่ไปเรื่อยๆ ความสุข ความบริสุทธิ์ก็จะพลั่งพลู บังเกิดขึ้นจากตรงกลางกายของเราเนี่ย มาท่วมท้นในทุกอณูเนื้อของเรา จึงทำให้กายเราใส ใจเราใส กายเราสบาย ใจของเราก็จะสบายไปด้วย บุญเราจะไม่มีหกไม่มีหล่นเลย นะแตะนิ่งๆนุ่มๆไปเรื่อยๆให้ใจของเรามีแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆดังกล่าวนะจ๊ะ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ <laughs>